สกินเราโคตรอุบาทเลย
โอเค นี่ก็มาอยู่กับ Minecraft
คนจีนกับคนอะไรเนี่ย
ทุย Minecraft เอาชีวิตรอดเซิร์ฟเพื่อน
ดู skin เฉยๆแค่ skin
ส่วน Minecraft เด็กน้อยประจนภัยก็จะลงเสาร์หน้าแล้วกัน โอเคนะ จะลงเสาร์หน้า
เซตอินทำอะไรเหรอ
ฮะ
จะทำอะไรเซตอิน
ก็ก็ปรับ ปรับไอเนี่ย ปรับ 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 ปรับรูปภาพหน้าจออะ
โอเค
ปรับภาพอะตั้งชื่ออะไรเดี๋ยวคนไทยนิสัย
เออ
อย่าอย่า
อัมเบ
อย่าพูด อย่าพูด
คนใน
อย่า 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 อย่า
คนไทยนิสัยดี
โอเค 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 เริ่ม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 ต่อ
คนไทยนิสัยอะ
เริ่มต่อ
ตึกตึกตึก
โอเค อย่าพูดเข้าใจไหม
พูดอะไร
เมื่อกี้ที่เองจะพูดอะห้ามพูด
แก นี่ตรงครับอยู่นี่
อันนี้ไม่ใช่เซิร์ฟผมนะนี่เซิร์ฟเพื่อน
โอ้ย
ไอ้อันนั้นมันหมอนข้าเอาหมอนเข้ามา
นี่หมอนเองต่างหาก
ข้านอนหมอนนี้
นี่เราชอบทำอย่างนี้โอเค เฮ้ยผ้าห่มเราทำไมแอร์มันตัด
เอาไป
เออ สลับผ้าห่มกัน โอเค
นี่มันผ้าห่มข้า
คนเขาอาจจะงงรออยู่เนี่ยต้องนาน
เออ เอ้ย โอ๊ย เอาผ้าห่มเข้ามา หนาวเว้ย
บอลตรงนี้ดิเดี๋ยวก็ไม่ได้ยินเสียงเราอีกหรอก
เออก็ได้ก็ได้
โอเค
ถ้าเพื่อนผมเสียงเบาๆก็ขออภัยด้วย หรือมีอะไรผิดพลาด หรือหน้าจอเล็กเกินก็ขออภัย
เฟซ
เสียงอะไรวะ ก็เปิดเสียงเกมป่าวะ เปิดนะ ทำไมไม่ค่อยยิน กี้เสียงแพะเมื่อกี้เสียงแกะ
ก็เพราะว่าเราตี
เอ็งข่มขืนแกะเหรอ
มัวมัวใจเย็นเราเป็นผู้หญิงไม่ใช่ผู้ชายนะจ๊ะ
อ๋อลืม
เนี่ยเราชอบไม้สีนี้มาก
เอ็งอยากเอาไม้มา เอ็งอยากเอาไม้มายัด โอเค เริ่ม เริ่ม เออโอเค ต่อ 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 เมื่อกี้มีอะไรผิดพลาดนิดนึง
ตัดแล้วคืนด้วย
ไม่ คืออะไร
หมายถึงตัดแล้วปลูกต้นไม้คืนด้วย
ไม่ให้ไม่อยากปลูก ข้าไม่ใช่คนรักโลก กด อืม ขุดไปเอาหิน ทำไมเดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยมีหินเลย มันมีแต่หินพวกอะไรเนี่ย โอเคต่อตัวขึ้นไปเลย โอเค สำเร็จ โอเค
เอาจะแพ้โง่แกทำให้ฉันดูเย่
เยี่ยมเพชรเราอะไรเย่ ลุงพีเจอเพชรแล้วเย่เฮ่
เย่เฮ นี่ก็ลุงพี
ลุงพีเจอ ลุงพีเจอเพชรแล้วเย่เฮ่ ได้ปลูกต้นไม้กับคืนเลยคนรักเลิกทุยมันจะกลับ
อุ้ยเราเจอถ้ำเราจะอยู่ในถ้ำนะวันนี้
ไม่เรามาอยู่ในถ้ำทำให้เกิดเยอะ
ไม่ไม่ไม่มันไม่ใช่ถ้ำเบกราส
มันเป็นแค่ถ้ำแบบนี้เหรองั้นเราอยู่อย่างนี้แหละ
ไหนเห็นยัง
เห็นแล้ว
ไม่ใช่
นี่ไงถ้ำเนี้ย
นู่น ถ้ำที่มีหินตอนกลางคืนจะได้ขุดหินกัน
ไหนวะ
ตามเรามา
ไม่เอาถ้ำนั้นน่ากลัว
อยู่ได้แล้วอยู่ได้ไม่ไม่เห็นน่ากลัวเลย
เรา
ถ้ามันตันแล้วมีแค่นี้ก็ดี
เราเราไม่ใช่มนุษย์ เราเราไม่ใช่มนุษย์ป่า
เอา มาอยู่เหรอ
ข้าว่าข้าไม่อยู่เหอะ
มาอยู่ ไปตัดไม้มาไป วางกล่องครับนะ เอาอิดเอาเอาขวานเปล่า
ไม่เดี๋ยวข้าขุดดินก่อน จะข้าขุดดินมาปิดไว้ตรงนี้ก่อน มันดูน่ากลัว
ปิดไว้นิดนึง
ไม่นี้จะปิดเลย
ใช่กล่องครับพวกเราอยู่นั่นนะ แล้วเราจะอยู่ตรงนี้ใช่ไหม แต่แค่นี้พอ เอาแค่นี้นิดเดียวพอ ใครเขาสร้างกล่องครับไปตรงนี้อีกนะ
นั่นเองไง เดี๋ยวเราจะอยู่อาศัยแค่นี้นะห้ามทุบดินเด็ดขาด
โอเค
เพราะตรงนั้นมันเป็นทางข้ามไง
อุ้ยหมูฉลาดจังเลยอ่ะ
ยังไง
มันเดินหนีเราเวลาเราถือดาบเนี่ย เนี่ย
อย่าอย่าเองเองไม่ถือดาบลองไม่ถือดาบเพราะเขาถือดาบเชง ตีมันเออมันวิ่งแล้วเห็นไหม
อิดเอาไหม
อย่า
เอาดาบเปล่า
ไม่ไม่เอาเขามีดาบแล้ว
ต้องไปตัดไม้ก่อน
คลิปนี้อาจจะน่าเบื่อเพราะไอ ไอไอ ไอ ซี เอ เค อี เนี่ยมันชอบเสือกอยู่ได้เนี่ยไอเนี่ยไอตัวที่ตีอะชอบเสือก
เอ้ย โอ้เดี๋ยวก็ไม่ได้ยินเสียงเราพูดหรอกนะไอ
ก็ได้ก็ได้ได้ได้
มา
โอ้ยเข่าขึ้นจากชิบหายเลย
อ่า
เอาทอดมาหน่อย
เพราะอะไร
มีทอดไหม
ว่ามันจะมืดหรือยังเนี่ย
มีทอดไหม
แล้วมึง เข้าถ้ำเร็วๆไปฆ่าหมูก่อนเดี๋ยวจะให้
ได้ เอาเนื้อกี่อันนะ เอาเนื้อกี่อัน
ทำไมเหล็กวะ เหล็ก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 เอ็งเหล็กปะ
ถ้าไม่แหลกนะใครเห็นเองวาร์ปเลยด้วย ดูดิ เห็นใครเห็นเองวาร์ปเรียบแบบแบบแบบ แค่เนื้อหมูอยู่ข้างหลัง
โอเคเอามา เดี๋ยว แป๊บนึง
อยู่นี่
แป๊บนึง
เร็วๆดิ
เดี๋ยวจะเอาเขาทำไม จะไปสำรวจข้างในเหรอ
จะ เปล่าแค่เอาท้อมาถือเล่น ให้ให้เท่เอามาดิ
อืม เดี๋ยว เดี๋ยวไปขุดดินก่อน
ขอโทษนะ เดี๋ยวคุณเหล็ก
ไปตัดไม้ไป
แง่แง่แง่โดนไล่ เอ้ยเอาฝานมา เลเวลใครวะ เลเวลปลาหมึกมั้ง
เลเวลแล้วเราไปฆ่าหมูมาแต่ยังไม่ได้เก็บเลเวล
เอาฝานมา อ๋อ นึกว่าเองตายเลเวล drop เร็ว เองไปตัดไม้
เย่เย่เย่
ลุงพี่เจอเพชรเราเย่ เย่ ก็ผมก็ผม อย่าร้องเพลงเข้าใจไหม
โอเค เข้าใจเข้าใจ
เดี๋ยวไม่มีเงินจ่าย
จะเอาท็อตใช่ไหม
ใช่
ไปมา
เคจะฆ่าไปหา เคเอาทอดมาถ้าขุดไม้ไม่เจ็ดอัน
ฮะ
ถ้าเอาไม้มันได้เจ็ดอันว่ะ
แป๊บนึง เดี๋ยวเราจะเอาแล้วใช่ไหม
ใช่ ข้าจะให้ไม้หกสิบเอ็ดเองไป แลกกับแลกกับท็อตโอเคนะ หกสิบดิ หกเอ็ดอัน หกเอ็ดอันพอไหม พอไหมเค้ก พอไหม อ่ะเอาไปแถมอีกอันหนึ่งเป็นหกเอ็ดอัน
ทานอยู่ข้างใน
ไหนวะถ่านอ๋อ
อยู่ในเตาเผา
เดี๋ยวข้าจะเอามันทำเป็นท็อต ไอ้ฟังผิด
เข้ามามืดแล้วข้างหลังนะไม่เห็นเหรอ
เออจริงว่ะ
ปิดรูดิ
แล้วเอ็งไม่ปิดล่ะเขามีบล็อก
เอา
ได้นี่นี่เขาทุบบล็อกดินมาแล้ว
เย้ไม่เอาเราไม่เอาบล็อกไม้ดิ มันไม่มีเดี๋ยวไม่มีไอ้นี่ ทาน
เขาเอาบล็อกดินไปปิดไว้
ไหนไหน
เนี่ยเนี่ยเขาเอาปิดไว้เนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย
เดี๋ยวเราช่วยเอาดิน
เราเราเราจะต้องมีท็อตเอาไว้
เอาดินมาแล้ว
เราต้องมีท็อตเอาไว้เข้าใจไหมเฮ้ยไฟดับ เอาดินมาอุดทางเข้าไว้
กำลังกดอยู่
เอาเอาดินมาอุดทางเข้าอีก
นี่เรากำลังกดอยู่
เอาเอาอุดนี่หมดเลย เอาอุดที่หมดไว้หมดเลย
เดี๋ยวช่องใดช่องหนึ่งนะคะ
ไม่ได้
จะได้ดูไงว่าตอนไหนตอนเช้า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นี่ไงดูเดียวซอมบี้เข้ามาไม่ได้
มันเข้าได้นะข้างข้างบนมีเนินให้เข้าอยู่
โอเค อ้าวตรงนี้ละกันเข้าไม่ได้
นี่ไง นี่แหละ
โอเคได้
ไอ้เค้ก
ตรงนี้ไงไม่เออได้วะตรงนี้ได้
นี่ตรงนี้เข้าไม่ได้นี่แค่หนึ่งบล็อกเห็นไหม
โอเคไหน
เนี่ยตรงนี้หนึ่งบล็อกเห็นไหม
เออได้แต่ซอมได้แต่
หนึ่ง หนึ่งบล็อกหนึ่งบล็อกเข้าไม่ได้
ซอมบี้จิ๋วเข้าได้แค่ตัวเดียว
ใช่ มันเข้าได้แค่จุดเดียวแต่มันก็แต่มันก็ไม่ค่อยนี้หรอก
กัดเจ็บเท่าไหร่
อืม
อีทให้อะไร
อะไร
มารับ
เห็นปะ
อ่ะ
อ้าวขอบคุณเอาทีละข้ามีอยู่แล้วนะ
อ้าวเหรอเอามาให้เรา
ไป
ไปช่วยกันขุดเลยเผื่อข้างในมันอาจจะมีเหล็กขอทอสขอทอสสองอันดิ
ค่ะ เอาไปหมดเลย นี่อยู่นี่
ไหนทอส
ก็เออดิ
น่าเหรอทอสอ๋อนั่นไง
ก็นี่ไง
เราเห็นเป็นพีเอ็ก
งั้นงั้นเดี๋ยวข้าขอนี่สองบล็อก
เอาไปทำอะไร
ขอดิน ข้าจะขัง ข้าจะขังตัวเองเอาไว้
อีด
อะไร
ขังเราทำไม
ค่ะ มานี่ ออกมาก่อน
ขังตัวเองอะเหรอ
อืม ข้า ข้าอยู่ที่นี่จะได้ปลอดภัย
โอเคอยู่ไว้นะ
ข้าจะอยู่ในหลุมหลบภัยนี่ ในหลุมหลบภัย
ระวังนะเองเองไม่ลืมหรอว่าตอนนี้กำลังอัดอยู่เดี๋ยวท่านผู้ชมเบื่อ
เออ จริงว่ะ เดี๋ยวข้าจะทำที่นี่เป็นหลุมหลบภัยของข้าแล้วกันนะ เห็นไหม
ได้จ้ะ
ตรงนี้จะเป็นหลุมหลบภัยของข้า
ว้าวคุณมาเจอถ่านด้วย
ตอนนี้เรายังออกไม่ได้ก็เพราะมันตอนมืดอยู่
เฮ้ย ถ้ำโอ้โหยถ่าน
เก็บ
เพียบเลย
เดี๋ยวข้าทุบออกไปเก็บบล็อกดิน โอเค
ข้างใน
เคเหลือรูไว้ตรงนี้ เราเราจะได้ดูว่าตอนเช้าตอนมืด
ข้างในมีหูตันและทางตันด้วย
ตรงนี้จะเป็นห้องหลบภัยของข้าอีกอันหนึ่ง จะเป็นหลุมหลบภัย ของค่ายอันหนึ่งเค้กเอาทอดมาอันหนึ่งดิ
ฮะ เอ็งอยู่ไหนอะ
เอาทอดมาโอเคงั้นเดี๋ยวข้าทุบจากนี้เลยนะ
อ่า
ทุบ เองปักทอดเองล่ะ
กลัวซอมบี้เกิดอะดิ
ตรงนี้จะเป็นที่หลบภัยของข้าอีกที่หนึ่ง เผื่อเขาวิ่งมาตรงนี้แล้วเข้าไม่ได้ ถ้าว่ากระทุบตรงนี้ออกดีกว่าเดี๋ยวเผื่อจะเป็นหลุมหลบภัยของข้า ขอข้าเข้ามาแล้วข้าจะปิดเลย ไม่มีไม้เลยอะ มีไม้สองอันไหม
อยู่ในกล่อง
ฮะ ในกล่องมีแต่ขนแกะกับเนื้อสี่อัน
ดูใหม่ได้
โอเค แช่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 เอ็งเห็นอะไรในกล่องวะ
เห็นแล้วมีแต่สองสองสอง
เออ โอเคเขาต้องอันแค่เขาต้องการแค่สามอันนี่แหละ
เราจะไม่ เรากลัวเองเอาถ่านไปเล่น โอเค
ข้าเอาถ่านสองอันมาทำท็อต
อยู่ไหนถ่านอยู่ข้างใน เต็มเลยมีต้องสิบเอ็ดอัน
แต่ข้ามีถ่านสองอันนะข้าข้าเอาไปทำมาแล้ว
อย่าบ้างดิเราจะดูซอมบี้
นี่นี่ข้าไปปักข้างนอกกันนะ
อ่า
และก็ในบ้านด้วย ในบ้านต้องจำเป็นต้องปักมากเลย ต้องปักให้ทั่วเลยอะ ไม่งั้นซอมบี้มันจะเกิด
ในถ้ำอย่าขุดไม้ออกไปนะ
อาจจะ What the fuck เมื่อกี้ได้ยินอะไรไหม มันเหมือนมีเสียงเหยียบกบ เอ็งได้ยินไหมเค้ก
ได้ยิน
แป๊บหนึ่งนะ โอเคมาต่อ โอเค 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 มาต่อ อืม ถ้าอูดูคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามด้วยนะ
อูกับอิดนี่ชื่อของจองกันมาก
ตรงไหน
อูอิดเอาอ่าง
แป๊บ เกมนี้ก็ขอจากลาเพียงเท่านี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราเยอะๆด้วยนะคะ
ใช่แล้วก็ฝากช่องอีกช่องหนึ่งชื่อว่าเค้ก
Channel
Channel นะ คำว่าเค้กตัวแรกพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษคำที่ตัวที่สองคำว่า Channel พิมพ์เป็นภาษาไทยนะ แล้วก็ฝากไปกดติดตามเขาด้วยแล้ว
จะรู้หรอว่าหน้าเราเป็นยังไง
ก็กดติดตามผมด้วยนะ ก็เป็นแบบเอ่อ
<laughs> สถานจุด
ก็ก็ลองพิมพ์ไปก่อนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเจอก็ฝากไปกดติดตามด้วย บ๊ายบาย